สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เดียวที่เดิมเลยนะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองคัดเกรด เอ นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีรถเยอะสุดนะคะ ย่านมินบุรีเลยนะคะ วันนี้อยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะคะ พิกัดร้านจะอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมินบุรีกรุงเทพ แล้ววันนี้นะคะ พามาดูรถสวยๆกันนะคะ วันนี้รวบรวมรถสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่ชอบสำหรับสีแดงนะคะ หยุดดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็รถกระบะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาดีจับต้องได้ทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกง่ายอนุมัติไวแน่นอน รายละเอียดแต่ละคันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลย เริ่มจากคันแรกก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Dionic ชมปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่ออปชั่นมาแบบครบเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอก พร้อมล้อแม็กนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคัน สภาพสวยๆ กริบๆเลยนะคะ เป็น หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ มีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะ ออปชั่นทุกอย่างมาครบนะคะ สภาพกริบกริบเลยนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกัน แม็กอลอยนะคะ สี two-tone นะคะ สเปคเดิมๆ โรงงานขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะเคยรีวิวไปแล้วในช่องนะคะ กดเข้าไปดูในช่องได้เลย อย่างละเอียดนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโล รถปี สองพันสิบเก้า ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ออปชั่น พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ มีระบบ cruise control ด้วย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้ หน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอย มี navigator นำทางมาให้ครบ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำ สภาพดีกริบๆเลยนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ใจรักสีแดงนะคะ ชอบสีแดงแรงฤทธิ์นะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ได้ในส่วนของจอกลางด้วยนะคะ นี่ สีแดงนำโชคนะคะ บอดี้ตัวรถสวยสีสม่ำเสมอกันนะคะ เดิมๆจากโรงงานในส่วนของไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ตัวโลโก้มาครบหมดนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของด้านหลัง นี้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ บอกเลยนะคะว่ากว้างขวางมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช้เบาะสามารถพับเบาะราบไปแบบนี้ได้เลย เก็บของเก็บสัมภาระได้ครึ่งคันรถกันเลยทีเดียวนะคะอเนกประสงค์สุดๆ พื้นที่การใช้สอยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้าง น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะน็อตไม่มีขยับ การันตีตัวรถนะคะไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คได้หมดคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีนะคะ ราคาจับต้องได้ปกติแล้วรุ่นนี้ป้ายแดงนะคะขายอยู่หลักล้านกว่าวันนี้ราคามือสองตั้งขายอยู่เพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า สภาพคือสวยน่าใช้นะคะสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยน้องๆป้ายแดงนะคะได้รถสวยสภาพดีในราคาที่ถูกมากๆคันนี้จัดได้เลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมแจ้งกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวนุ๊กส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะมาต่อกันอีกหนึ่งคันสเปคเดียวกันทั้งหมดนะคะ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Dionic โฉมปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะคันนี้แต่ว่าราคาจะถูกลงมาหน่อยนะคะเพราะว่าคันนี้มีเก็บงานในส่วนของ ฝาท้ายมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานการันตีตัวรถให้ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำราคาเบากว่านะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้สเปคเดียวกันทุกอย่างออปชั่นมาเหมือนกันหมดนะคะเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้ก็เคยรีวิวเดี่ยวๆหน้าช่องไปแล้วนะคะอยากดูรายละเอียดอย่างชัดเจนภายในภายนอกห้องเครื่องกดเข้าไปดูนะคะหน้าช่องได้เลยออปชั่นมาครบนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มาครบกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามีสเกิร์ตมาให้นะคะมีซุ้มล้อมาให้แล้วก็แม็กสี two-tone แบบนี้มาให้ครบเลย นี่ กระจกข้างปรับไฟฟ้าติดฟิล์มมาแล้วรอบคันพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะเดี๋ยวพาดูด้านในกัน คันนี้ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะสภาพทุกอย่างกิฟอย่างกับออกป้ายแดงเลยนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน สภาพกิบกิบเลยนะคะได้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยคอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนี่เลยนะคะเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำแบบแบบนี้นะคะมีจอกลางนะคะสำหรับจอยังไม่ได้แกะฟิล์มเลย นี่ สภาพดีแน่นอนนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ เองนะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินในการออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแต่ถ้าวางดาวเพิ่มค่างวดก็ลดลงนะคะสเปคเดียวกันทั้งสองคันนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลยในส่วนของคันนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้จะเป็นเลขใหม่เลยนะคะป้ายใหม่เลขใหม่ไปเลยนะคันนี้ เดี๋ยวดูด้านหลัง ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ด้านหลังกว้างแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้อย่างที่บอกมีเก็บงานนะคะ ในส่วนของ ฝาท้ายมาเล็กน้อยนะคะนี่ แต่โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะ ดูได้เลยเมคองเมคอาร์ทุกอย่างมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่มีการโดนชนหนักนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน มีบ้างปกติเล็กน้อยนะสำหรับรถมือสองต้องมีเก็บงานมีอะไรบ้างอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วคันนี้ราคาถูกด้วย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าโลเองนะคะรถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ขับดีประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็ สวย สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาดีจับต้องได้นะคะ เบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำ ออปชั่นทุกอย่างครบ ใช้งานได้ปกตินะคะ เราจะมีการตรวจเช็ครถนะคะ จากบริษัทนะคะที่ได้รับมาตรฐานในการตรวจรถนะคะ เราจะให้ ทีมงานนะคะเข้ามาตรวจรถให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ ทุกอย่าง นะคะให้พร้อมใช้งานนะคะ ซึ่งถ้ารถเนี่ยไม่ได้ผ่านมาตรฐานนะคะ เราไม่ได้มีการรับซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็รถที่ผ่านมาตรฐานเท่านั้นถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ นี่เลยนะสองคันนี้ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลยนะคะ สเปคเดียวกันทั้งคู่นะสีแดงเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ออปชั่นเหมือนกัน ราคาต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลย อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่กระบะกันบ้าง ใครตามหากระบะผ่อนถูกๆ จัดได้เลยนะคะสำหรับ Nissan Navara นะคะ มี สอง คันนะคะ มีเป็น cab แล้วก็เป็น สี่ ประตูนะคะ ทั้ง สอง คันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคัน cab ก่อนนะคะสำหรับคันนี้ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition King Cab Caliber นะคะ ตัวยกสูงนั่นเองโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ราคาเบามากๆ บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้านะคะ เพิ่งเข้าไม่กี่วัน เป็นเกียร์ manual นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่านะคะสำหรับคันนี้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ออปชั่นมาครบเป็นตัว Black Edition ได้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้ไปใช้เลย ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้เป็นเลขใหม่เลยนะคะ ออปชั่นมาครบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มาครบ ไฟตัดหมอกมาครบนะคะ กระจังหน้าสีดำเงา สติกเกอร์ ชุดแต่ง Black Edition ทุกอย่างมาครบ เดิมๆโรงงานนะคะ มีในส่วนของซุ้มล้อมาให้ครบเลย พร้อมกับแม็กอัลลอยสีดำเงาแบบนี้ สเปคเดิมโรงงานขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะบอกเลยว่า Nissan Navara คันนี้นะคะไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะได้รถสวยออปชั่นครบในราคาที่บอกเลยว่าเทียบเท่ารถเก๋งนะคะแต่ว่าลูกค้าได้กระบะเอาไปใช้งานเลย เลขไมล์น้อยๆนะคะดูได้เลย ออปชั่นนะคะพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้มีระบบ cruise control นะคะเป็นเกียร์ manual แอร์ปรับอนาล็อกเครื่องเล่นใช้งานได้ปกติวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี นะคะมีกล้องถอยแล้วก็มีระบบ push start เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำเป็น Open Cab แคปเปิดได้แบบนี้เลยนะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะสภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปกติแล้วถ้าเป็นกระบะแคปยกสูงเนี่ยขายอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นวันนี้ราคาพิเศษ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้ออปชั่นครบแบบนี้ไปใช้เลยนะคะคันนี้มีในส่วนของแอร์หลังด้วย แคปมีแอร์หลังนะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ออปชั่นครบใช้งานได้ยาวๆไม่จุกจิกนะคะขับขี่ดีคล่องตัวนะคะ ใครชอบสีแดงจัดได้เลยนะสีแดงสีสดใสนะคะ ดูนะคะสำหรับกระบะไลเนอร์ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากรถไม่มีการใช้งานหนักไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนนะคะถ้ารถมีการบรรทุกหนักเนี่ยมันต้องมีรอยขีดข่วนรอยต่างๆนะคะแต่อันนี้คือไม่มีเลยนะคะรถสวยพร้อมใช้นะคะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักโลโก้ Nissan Navara มาครบหมดนะคะซุ้มล้อหล่อๆมาให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ นี่ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล อัตราการเร่งดีนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า อัตราการเร่งดีขับดีนะคะ นี่มีแอร์หลังด้วยโครงสร้างฝั่งนี้เดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะรถสวยไมล์น้อยๆคันนี้ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะถ้าสนใจเข้ามาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้นะคะมาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ติดต่อมาได้เลยนะคะมาอีกหนึ่งคันนะคะอีกหนึ่งคันเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition สี่ประตู Caliber คันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ รถกระบะผ่อนเลทนี้นุกบอกเลยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะถ้าเลทนี้นะได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้ยกสูง ได้เป็นชุดแต่งบอกเลยไม่ได้หาง่ายๆนะคะวันนี้จัดราคาพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะใครสนใจคันนี้จับจองกันให้ทันเลยนะคะรถอยู่ไม่นานแน่นอนเพราะว่า คันนี้เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองนะสำหรับ Nissan Navara นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ออปชั่นครบอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มาครบ ไฟตัดหมอกมาครบนะคะ ชุดแต่งมาครบ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะที่ฝากระโปรงนะคะ ชุดแต่ง รอบคันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight กระจังหน้าสีดำเงา ไฟตัดหมอก คันนี้มีในส่วนของซุ้มล้อมาให้พร้อมกับแม็กนะคะ แม็กสีดำเงาคันนี้เลยนะคะ ชุดแต่งมาครบจัดเต็ม กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยติดฟิล์มมาแล้วรอบคันพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกัน นี่สำหรับภายในนะคะ เลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ ออปชั่นได้ระบบ Push Start พวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control ด้วย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้ข้อดีเลยของเบาะผ้าคลายความร้อนได้ดี นั่งสบายขับขี่ทางไกลรู้สึกว่าแบบ feel การขับขี่แล้วนั่งกับเบาะนุ่มๆแบบนี้นะคะนุ๊กบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับเบาะนะก็จะนุ่มๆแบบนี้เลย อันนี้เบาะไม่ได้เปื้อนนะ มันจะเป็นแบบกำมะหยี่ที่แบบรู้สึกนุ่มๆนะคะเนี่ย รู้สึกนุ่มๆเวลาจับไปก็จะรู้สึกแบบ นั่งสบายนะคันนี้ลองมานั่งดูมาลองขับก่อนได้นะคะ ในส่วนของ แอร์นะคะ มีแอร์หลังด้วย แล้วก็มีพรมมาให้รอบคัน สภาพดีมาก ออปชั่นมาครบนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ราคาถูกมากนะออปชั่นครบ ใครที่เป็น เอฟ ซี หรือใครที่เคยใช้รถนิสสันอยู่แล้ว นุกบอกเลยนะ กลับมาซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่าเป็นรถที่อึดถึกทน ไม่จุกจิกใช้งานได้ยาวๆ จัดได้เลย Nissan Navara นะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท สนใจรีบติดต่อด่วนๆเลยนะคะ ก่อนที่รถจะติดจอง ในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ ประมาณนี้ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะคะ รถไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีการบรรทุกหนักนะคะ อย่างที่บอกรถเราคัดเฉพาะรถสวยเกรด A ไม่น้อยๆนะคะ ส่วนใหญ่นะจะเป็นรถมือเดียวออกห้างนะคะ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะคะ นี่บอดี้ตัวรถสวยๆ บริษัทเราเปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพตัวรถ เราค้าขายออนไลน์กันมานานนะคะ เข้าไปดูคลิปนุกได้เลยนะคะ รีวิวรถเป็นพันคันแล้ว เกือบ สองพัน คันแล้วนะคะ ก็ ขายกันตรงไปตรงมาเห็นอะไรก็พูดไปแบบนั้นนะคะ ลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อซ้ำบอกต่อกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของคุณภาพตัวรถนะคะ ลูกค้าจะซื้อรถถูกซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ถูกกว่านุก สามสี่หมื่น ดูได้เลยนะคะ มีหลายที่นะคะ ลูกค้าลองเปรียบเทียบดู แต่ถ้าอยากได้รถที่ผ่านมาตรฐาน รถเกรด A มีเล่มพร้อมโอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ตรวจสอบแหล่งที่มาได้ รถประวัติดีชัดเจนทุกอย่างนะคะ มาซื้อกับนุกไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมารีวิวรถนุกต้องเช็ครถก่อนอยู่แล้วนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถคุณภาพแน่นอน บริษัทเราชัดเจนนะคะ เปิดมานาน เปิดในพื้นที่ดินตัวเอง ไม่ได้มีพื้นที่ดินเช่านะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า อยู่ยาวๆแน่นอนในวงการรถมือสองนะคะนี่เลย รถเราสต็อกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ การันตีเรื่องรถเรื่องคุณภาพให้นะคะ มั่นใจให้นะคะ การันตีความมั่นใจนะคะ ในการซื้อรถมือสองนะ ของเราชัดเจนนะคะ มีหลังคา รองรับนะคะ รถทุกคันไม่มีการจอดตากแดดตากฝนนะคะ ก็มั่นใจในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็คุณภาพได้เลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจติดต่อมาด่วนๆเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็วันนี้มารีวิวประมาณนี้สำหรับรถสีแดงแรงฤทธิ์ทั้ง สี่ คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วก็ แคป แคปแล้วก็สี่ประตูนะคะของ Navara สีแดงสวยทุกคันนะคะ ใครที่ชื่นชอบ ใครที่สนใจรีบติดต่อมา อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลยการผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะ สอบถามข้อมูลต่างๆในการออกรถยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับรถทุกคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถูกใจคันไหนยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้าใหม่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดต วันนี้ฝากรถทั้ง สี่ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ